สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็มาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับผมก็อยากได้อันไหนก็เอาไปครับมีทุกอันนะครับผมจะแบ่งเป็นสาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แรก ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ถ้าเกิดอันแรกไม่มีก็ ไอ ดี ต่อไปก็มีทุกอันนะครับผมก็ประมาณนี้เลย วันนี้แจกประมาณสักสามสิบกว่าโค้ดอ่ะก็น่าจะได้หลายคนนะครับผมก็เอาไปใส่กันเนาะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมกับ skin ที่เราจะได้นะครับ เมื่อฝึกฝนเสร็จนะครับ ครบพลัง สองหมื่น เท่าไหร่ สองหมื่น เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมก็คือเป็น skin ไซตามะนะคอสเพย์นะครับผมเป็นทางด้านของแฟนคลับนะครับผมก็มาเอาพี่ไปอ่านมาแล้วมันคือเหมือนแรดเนี่ยหลงไหลในไซตามะนะครับผมก็เลยฝึกฝนก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นคอสเพย์นะครับผมก็ไม่ได้มีทางด้านของ skin จริงๆนะครับผมก็เป็นแรสแทนนะคอสเพย์นะครับผมก็ประมาณนี้เลย skin เท่ๆ skin ดีๆสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ใส่ได้นะครับผมคนละสามโค้ดต่อวันนะครับผมอยู่ที่ว่าเราขาดอันไหนนะครับผมก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆด้วยแชร์ลงกลุ่ม rov ให้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมกับการแจกโค้ดนะ คืออาจจะน่าเบื่อนะครับผมอาจจะไม่เข้าใจก็เม้นมาคุยกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะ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 ให้ยังไงจะแจกยังไงนะครับผมก็จะไปคัดลอกวางก็เหนื่อยเกินไปนะครับผมมันจะง่ายไปก็คือแบบว่าเดี๋ยวก็คัดลอกวางมันก็ง่ายก็จริงแต่พี่มีวิธีก็คือแคปนะครับแคปแล้วก็เอาไปใส่ใน Google นะครับผมแปลภาษาแล้วก็กดแปลแล้วก็กดรูดแล้วก็คัดลอกเอานะครับ ง่ายกว่าเยอะนะครับผมก็บอกเทคนิคเนาะโอเค ก็รับโค้ดตรงนี้นะครับผมก็รู้กันหมดแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่าอ่าหมื่นหกแล้วนะครับผมอีกทีหนึ่งหมื่นเจ็ดนะครับโอ้โหรู้สึกหัว <laughs> รู้สึกเย็นเย็นหัวจังเลยตอนนี้ <laughs> ผมร่วงแล้วนะครับผมใกล้หมดแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยโคตรทุเรศทุเรศเลยนะทรง <laughs> ถ้าแบบตัดผมทรงนี้ทุเรศเลยนะแรสนะโอ้โหดูดิเออหัวโล้นก็ไม่โล้นนะครับ <laughs> มันมีไว้ปีกับปอยทำไมไม่เอาออกให้หมดเลยนะมันก็ตลกดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อัพก็ถึงไหนแล้วครับเม้นมาคุยกันหน่อยนะครับสองหมื่นแปดหรือยังหรือสองหมื่นเฉยๆนะครับผมก็มาลุยกันนะครับของพี่ก็ยังไม่ถึง สองหมื่น นะครับผมอ่าเป็นฮีโร่ระดับ A นะครับผมก็คือประมาณนั้นแหละโอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมแจกยาวๆไปเลยนะครับหกนาทีเจ็ดนาทีเลือกเอานะครับผมก็จะเอาอะไรกันบ้างครับอันนี้เป็น ไอ ดี ที่หนึ่งครับมีทั้งหมดสาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่หนึ่งจะแจกทางด้านของโหเอาไปหมดแล้วมีคนเอาไปหมดแล้วนะครับผมก็อันมันไม่เหลืออะไรแล้วก็เหลือเอาวิดพื้นอย่างเดียวนะครับผมก็สำหรับคนที่มีวิดพื้นแล้วกด skip ไปดู ไอ ดี ที่สองได้เดี๋ยวจะบอกนะครับผมก็ยังไม่อันนี้ก็คือวิดพื้นอย่างเดียวนะก็วิดพื้นนะครับผมก็ยาวๆเลย อ่าก็ประมาณนี้แหละก็แจกประมาณสักอืมสิบ อ่าแปดถึงเจ็ดก็พอเนาะกดไปอ่ะสิบหกแล้วนะครับผมโค้ดที่สามมาแล้ว กด stop นะครับแคปแล้วก็ไปวางใน Google นะครับ Google เป็นภาษาแล้วกดรูดเลยนะครับมันใส่คำว่าโค้ดนะครับหรือใครที่มีวิธีเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับผมก็ ใครอยากได้เร็วก็ ทำเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่าโค้ดวิดพื้นนะครับยาวๆไปเลยนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้จริงก็ไม่รู้ว่าจะแจกไงก็บอกหน่อยแล้วกันเนาะคือจะให้แคปวางเลยวางเป็นรูปสไลด์หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับเม้นมาคุยกันนะครับผมว่าก็จะได้ทำให้ง่ายๆนะเอาแบบที่สะดวกนะแต่คัดลอกวางนี่ไม่ไหวนะมันเยอะเกินไปนะครับผมก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยมาเรามาโค้ดที่สองโค้ดที่สองจะมีทางด้านของซิทอัพแล้วก็วิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็วิดพื้นอีกนะครับผมก็เอาไปให้หมดเลยนะครับผมโค้ดที่สามนี่จะมีซิทอัพเยอะนะครับผมมามาลุยกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ซิทอัพนะครับผมหรือ squat squat ที่ไม่มีน่าเป็น ไอ ดี ที่สามนะครับผมอ่ะซิทอัพนะครับผมลุยเลยนะครับผมมา อ่านี่คือวิ่งกับวิ่งนะครับมีวิ่งแถมด้วยนะเพราะว่าอันนี้ยังไม่มีคนใส่วิ่งสามโค้ดนะครับกด stop เอานะครับผมก็ยาวๆเลย โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคมาซิทอัพครับสำหรับสำหรับคนที่อยากได้ซิทอัพนะครับผมอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับผมซิทอัพเอาไปเลยนะครับเอาไปเลยซิทอัพนะครับผม โอเคลุยนะครับผมลุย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 อ่าวิดพื้นเอาลงมาไงกดผิดขอโทษทีนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมกับ ซิทอัพเนาะเออนี่ซิทอัพซิทอัพซิทอัพยาวๆเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพลินๆนะครับหาเอานะครับผมก็ฟังพี่พูดครับอ่านี่ซิทอัพนะครับผมใส่เอานะครับเป็นโค้ดที่สามแล้วอ่ามามีประมาณสักแจกสักสี่ห้าหกโค้ดนะครับผมก็เลือกเอามีขาดอะไรก็เอาไปนะครับผมอาจจะได้ไม่ทุกคนก็ไม่เป็นไรรอคลิปใหม่ อี พี ใหม่มาครับมาทุกวันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเนาะโอเคมาซิทอัพนะครับซิทอัพอีกไหมเอาวิดพื้นไปมั่งไหมเอาซิทอัพอีกทีหนึ่งนะครับผมซิทอัพแจกทั้งหมดห้าหกโค้ดหกโค้ดนะครับผมชิวๆไปเลยนะครับผมอ่า อ่าซิทอัพนะครับผมอ่าต่อไปอะไรดีต่อไปโหวิดพื้นวิดพื้นเยอะแล้วนะอ่าวิดพื้นไปอีกไป วิดพื้นไปอีกนะครับผมมา เฮ้ยง่วงเหมือนกันนะจริงๆนะ <laughs> โอเควิดพื้นครับ ทำไมต้องพี่ทำไมบางคนบอกทำไมพี่ต้องพูดวะก็ไม่พูดแล้วจะรู้ไหมมันคืออะไรเออหรือหรือดูได้ก็แล้วแต่เดี๋ยวใส่แค่เพลงก็ได้นะครับผมชิวๆนะเอาวิดพื้นนะครับชิวๆเลยวิดพื้นนะครับผมเอาวิดพื้นไปเลยวิดพื้นโคตรเยอะวิ่งก็โคตรเยอะวิ่งมียี่สิบเก้าอันเอามาทำไมวะ จริงๆเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมวิดพื้นไปเลยนะครับผมไม่รู้อะเออเอาไป วิดพื้นมันเยอะนะครับผมขาดไหนก็เอานะครับผมก็เลื่อนเลื่อนดูเอามันจะพี่จะแจกกับทีทีแล้วก็หยุดนะครับผมก็เลื่อนดูเอานะ skip เอาสไลด์เอานะครับผมก็เอาโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม อ่านี่ก็เป็นโค้ดทั้งหมดของ ไอ ดี ที่สองนะครับผมนี่วิดพื้นโคตรเยอะบอกเลยแล้วก็มีซิทอัพอยู่ข้างล่างเยอะเลยนะครับผมนี่นี่นี่ใครเร็วใครได้นะครับผมเอาไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ไอ ดี ที่สามครับเมื่อมีอะไรกันมั่งนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่เลยโอ้โหวิดพื้นโคตรเยอะอ่ามีซิทอัพด้วยนะครับผม squat อีกนะครับผมมาอันนี้เป็นซิทอัพนะครับผมใส่กันหมดหรือยังมีแล้วมีคลิปมีอ่ามีหลงวิ่งอยู่อันนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ใส่ได้ใส่นะครับผมเลื่อนดูเอานะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็เอาส่วนมากเอา อี พี ล่าสุดแต่ อี พี ที่สามนี่คือล่าสุดนะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวจะหยุดสักวันหนึ่งก็อย่าเสียใจไปนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยขาดใบสองใบก็เก็บไว้ให้มัน balance กันนะครับผมมาซิทอัพนะครับผมยาวๆเลย อ่าซิทอัพใครขาดซิทอัพนะครับยาวๆเลยนะครับผมโอเค หรือหรือจะหรือจะทำแบบใหม่ดีทำแบบใหม่ก็คือซิทอัพก็ซิทอัพอย่างเดียวเลยโอเคไหมซิทอัพอย่างเดียวเลยรวดเดียวเลยแล้วก็วิดพื้นก็วิดพื้นอย่างเดียวเป็นคลิปไปไหมเอาไหมอย่างนี้ไหมก็ถ้าเกิดใครเห็นด้วยก็เม้นมาคุยกันนะครับผมแต่มันจะน้อยนะ <laughs> มันก็จะไม่ได้เยอะนะครับผมก็ต้องวันหนึ่งก็หลายอันนะโอเคไหมมันก็เยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอออย่างนี้ดีกว่าเนาะรอให้มันครบสักสิบโค้ดดีกว่าเนาะสิบทีละสิบโค้ดคิดว่าสิบโค้ดไหมแต่มันก็เปลืองเวลานะครับพี่ก็ต้องออกด้วย squat นะครับ squat แล้วนะเลื่อนดูเอานะครับผมก็มันจะมันเปลืองเวลาเสียเวลานะครับผมก็อย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้เม้นมาคุยกันนะครับทำให้ได้หมดนะครับผมจะสิ้นสุดกิจกรรมหรือเบื่อก็ขี้เกียจทำก็ไม่ทำแล้วนะ <laughs> เพราะว่าก็อยากให้คนได้นะครับผมอยากให้น้องๆทุกคนได้พี่ๆทุกคนได้นะครับเผื่อขาดแบบขาดจริงๆอ่ะจะไปหาจากไหนว่าขอจากเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีก็มาเอาในนี้ได้นะครับขยันใส่เอานะครับผมอ่ะวิ่งนะครับยาวๆไปเลยวิ่งยาวๆไปเลยนะครับผมโว้ย โคตรเยอะบอกเลยโคตรเยอะวิ่งโคตรเยอะมีทั้งวิ่งมีทั้งวิดพื้นมี squat squat น้อยนะครับวันนี้แต่ซิทอัพเยอะซิทอัพนี่แจกประมาณสิบกว่าโค้ดนะครับผมก็ได้หลายโค้ดหรือขาดอันไหนก็เอาไว้เยอะนะครับผมแต่ละไอดีมันจะล็อกเว้ยมันจะล็อกคือความหมายที่มันล็อกเว้ยคือมันล็อกเลยมันล็อกอันใดอันใดอันใดหนึ่งนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมวิ่ง วิ่งได้ไปแล้วนี่อ่าต่อไปครับผมนี่ ต่อไปอะไรอีก อืมนี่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  อ่านี่เลยนี่เลยวิดพื้นนะครับผม เฮ้ยเยอะนะครับผมแจกทีเดียววันนี้สี่สิบเกือบสี่สิบกว่าโค้ดมั้งก็เลือกเอานะครับผมก็คือใครขาดอะไรก็มาเอาในนี้แหละก็ชิวๆนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยก็พอแล้วนะครับแชร์ลงกลุ่มให้เพื่อนๆด้วยนะครับทุกคนจะได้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 เหมือนกันนะครับผม อ่าโอ้โหพี่ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆนะคือมามานั่งกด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 อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนครับทำได้นะครับผมชิวๆเลยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละถือว่าจบแล้วเนาะสี่สิบกว่าโค้ดน่าจะอิ่มเอมกันเลยนะครับผม เฮ้ยพี่เหนื่อยเลยอะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยว อาจจะเว้นสักวันสองวันนะครับ แล้วก็มาอีกทีนึงแจกอาจจะแจกเป็นแบบ แท็บแท็บแท็บไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะถ้าเกิดหายไปก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ผมไม่ต้องรีบนะนี่ก็เป็นโค้ดทั้งหมดของวันนี้นะครับ ผมก็ เอาไปใส่กันนะครับ ฝากแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะไม่พลาดโค้ดใหม่ๆทุกวันนะครับ ผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่เนี่ยสามทำสักสิบ อี พี พอไหมพอเลยพี่อะพอเลยเหนื่อย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็เป็นฮีโร่ระดับ A แล้วนะครับ ผมก็ทรงผมก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับ ผมก็ อยากจะร้องไห้ คือเอาจริงๆนะมันไม่มันมันไม่ได้เท่เลยนะคือแบบเออผมมันนิดเดียวนะก็มานี่เลยสำหรับคนที่ขาดเหลืออะไรก็เม้นมาคุยกันได้ หรือใช้ทำยังไงก็บอกกันได้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ